วีโก้สี่ประตู ยกสูง สภาพ1ใน100นะใครจะตัดสดให้ไว ใครจะซื้อผ่อนก็ได้นะผ่อนก็เดือนละ 6,000 ตลอดสัญญานะไปดูว่าสภาพ1ใน100เป็นยังไง กุญแจเป็นของ Fortuner มาตัวนี้เป็นวีโก้4ประตูครับนะปี 2012-13 เป็นตัวแชมป์ตัวยกสูงเด้อ เป็นอย่างไอเสียมค่อยว่าสภาพ1ใน100ครับ รถมันงาม รถมันงามแห้งลูกค้าเอามาเทิร์นเป็นรถเก๋งเดี๋ยวนี้ไม่50,000โลเอง ไม่แท้นะครับ50,000โลไอเสียมบ่ได้ปรับบ่ได้กอบ่ได้ปรับไม้มาเด้อ นะไม้หน่อยอีหลีครับ นี่ตัดชึ่งเดี๋ยวติดเลยเครื่องยังดีครับ นะผ่อนได้เดือนละ 6,000 ครับขาย 300,000 กว่าบาท เดือนละ 6,000 ตลอดสัญญา นะภายในเบาะหนังไม้50,000นี่ดีครับ50,000ได้แท้บ่ได้ปรับบ่ได้กอ นะเรื่องนี้นะ หายากสภาพ1ใน100ครับ ผู้ใดจะได้วีโก้ตัวนี้ไปสภาพ1ใน100เลย นะเบิ้งเลยสวยกิบเลย นะเครื่อง2,500ตัว E ตัวร่องท็อป เบาะบ่มีช้ำอ่ะดูดิ เบาะดูดิ รถปีเก่าจริงแต่ว่าเบาะไม่มีช้ำเลย โอ้โหไอเสียมยังอยากได้ไว้ใส่เองนะครับไม้56,000โล หลังคาเบิ้งนี่ความไม้ เบิ้งหลังคายังไงแล้วเบิ้งดิ โอ้โหยังเลี่ยมอ่ะอันเนี้ยไม้50,000แท้ บ่จกตาอย่างแน่นอน เม็ดอาร์คเดิมหมดเลย สภาพ1ใน100มันเป็นอย่างนี้นี่เอง วัยรุ่นจ๋าหายากนะจ๊ะ รถปีเก่าได้ตัวสูงได้4ประตูได้สภาพ1ใน100เครื่องเดิม คานหน้าเดิม เครื่องนิ่งๆร่องแก้มก็เดิมฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดมอกก็อยู่ครบ เอาสภาพ1ใน100จริงๆ 300,000 กว่าบาทไม่แพงผ่อนเดือนละ 6,000 นะตัดสดก็ให้เร็วนะจัดได้ทุกอาชีพมาหาไอเสมเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวผ่อน 6,000 นะไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดเลยวัยรุ่น